สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องนุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฟ้า โอเคเนาะวันนี้นะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วในกลางแดดแบบนี้เลย
ใช่
ตอนแรกฝนเหมือนจะตกนะพี่ฟ้า วันนี้เรามาแดดร้อนๆกับราคาร้อนๆใช่ค่ะนะคะอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาเนาะสวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราทุกท่านนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ โปรร้อนแรงมากวันนี้ ใช่แล้วค่ะ
ขออนุญาตไปไวๆนิดนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าเราอยู่ในแดดที่ร้อนแรงแล้วก็ราคาที่ร้อนแรง
ถูกต้องค่ะ
นะคะนุ้ยกับพี่ฟ้านำแบรนด์ Toyota นะคะแล้วก็ Suzuki Ciaz มาให้ดูสำหรับ
ค่ะ
Toyota Vios นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้และ Suzuki Ciaz ตัวนี้นะคะปี 17 เลยจะเป็นเกียร์
จะเป็นเกียร์แมนนวล
ใช่
ค่ะ
อ่ะมาเริ่มคันแรกเลยสำหรับ
เรามาดูสำหรับคันนี้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็น
Vios เลย
Toyota Vios นะคะ ปี
จ้า
2012 ค่ะ มากับราคา 279,000 บาทเท่านั้นค่ะน้องนุ้ย
ใช่เลยเนาะต้องบอกก่อนว่าประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว
ถูกต้อง Vios
เนาะ ใช่ Vios เป็นรถแบรนด์หลักต้นๆของแบงค์ที่ทุกแบงค์ก็รับแล้วคันนี้นะพี่ฟ้านุ้ยให้ผ่อนไปเลยประมาณ 5,000 กว่าบาทแค่นั้นพอ
ผ่อนเบาๆเลยน้องนุ้ย
ใช่ผ่อนเบาๆผ่อนสบายๆปี
ใช่ค่ะ
2012 ผ่อน 5,000 กว่าบาทนะคะเกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายไม่ต้องเข้าเกียร์เข้าคลัตช์หรือว่าอะไรให้ยุ่งยาก
ขับง่าย ใช่แล้ว
เนาะขึ้นเขาก็ได้มีเกียร์ต่ำเกียร์สูงให้เราเล่นได้
จ้ะ ถูกต้องค่ะ
มันเป็น minor change แล้วค่ะ
ใช่ค่ะน้องนุ้ย
ตัวนี้ minor change กระจังหน้าเขาจะมีขอบโครเมียมตัวนี้ตัวนี้นะลูกค้าแต่งเพิ่มได
ใช
้โดยที่การใส่ตัดหมอก
่ ใส่ไฟตัดหมอกได้เองได้เลยค่ะใช่
แค่นั้นเนาะไฟตัดหมอกและบอกเลยค่ะตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็ก
ใช่
นะคะตัวนี้นะไม่ใช่ล้อกระทะนะเป็นล้อแม็ก
ล้อแม็กศูนย์
ถูกต้องนะคะตัวนี้ยางยังใช้งานได้ดีแต่ถ้ามาดูแล้วยางโล้นยางไม่ดียางแตกลายงาขออนุญาตเปลี่ยนให้เลย4เส้นพี่ฟ้า
โอ้โหจัดไปค่ะน้องนุ้ย
นะบอกก่อนเลยนะคะตัวนี้นะคะมือจับจะเป็นมือจับเดียวกับตัวสีรถเลย
สีรถ ถูกต้อง
เลขถังเดิมเลขเครื่องเดิมคัสซีเดิม
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็ตัวนี้อ่ะให้ดูไฟ minor change
ไฟด้านหลัง
เขาจะเปรียบเทียบกับเราไม่มีตัวเก่าให้ดูเนาะเพราะว่าตัวเก่าอยู่ไกลนะคะเราดูตัวนี้ไปเลยก็คือเป็นไฟ
ค่ะน้องนุ้ย ใช่
minor change จะเป็น minor change จะเป็นขีด3เส้น
ดูด้านหลังค่ะ
ด้านหลังกัน ห้องสัมภาระเขา
ก็ถือว่ากว้างนะคะใส่ของได้เยอะนะน้องนุ้ยนะ
นะคะ กว้างใช่พี่ฟ้าสามารถจะขายของก็ได้นะ
ใช่
หรือว่าใส่ของสัมภาระทุกสิ่งอย่างใส่ได้หมดเลย
ได้ยางอะไหล่ครบค่ะ
นี่ ยางอะไหล่เครื่องมือนะคะทุกอย่างมีครบให้หมด
อุปกรณ์ครบเนอะน้องนุ้ยจ้ะ
ใช่ มาเรามาดูข้างในกันดีกว่าพี่ฟ้าเพราะว่า Vios อะทั่วไปอยู่แล้วไม่ค่อยมีอะไรมาก
ค่ะ ค่ะ
ตากล้องซูมขนาดนั้นเลยเหรอ
ซูมใกล้มากค่ะตกใจค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจนะคะ ฝากเบอร์ไว้หน่อยนะคะ 083 ค่ะ
จ้ะ
222 2203 ค่ะ ติดต่อน้องนุ้ยหรือว่าหาฟ้าก็ได้นะคะยินดีให้คำแนะนำ
ติดต่อเข้ามาเลย เพราะว่าตัวเบอร์นั้นจะเป็นเบอร์แอดมิน
ใช่ค่ะน้องนุ้ย
นะคะแอดมินจะอยู่ตอบคำถามเราตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงครึ่งนะคะต้องบอกลูกค้าแบบนี้เนาะเวลาทำการของเราแต่เปิดทุกวันทำการไม่มีวันหยุด
6:30 ค่ะ
Vios นะคะเครื่อง
ค่ะน้องนุ้ย
1.5 ราคา
1.5 ใช่แล้ว
279,000 ผ่อน 5,000 กว่าบาท
ใช่ค่ะ
ประหยัดน้ำมัน
ถูกต้อง
ซื้อง่ายขายคล่องอะไหล่หาง่าย
หาง่าย
เนาะอ่ะเราให้ดูด้านหน้าอีกนิดนึงคอนโซลของเขาเหมือนทั่วไปค่ะลูกค้าขาตัวคอนโซลเขาจะเป็นหน้าตาสีดำ
คอนโซลด้านหน้าเลย
ปี 12 ไมล์ 70,000 ไมล์แท้แน่นอนเรารับประกันนะคะที่กฤษฎากู๊ดคาร์ของเราซื้อเข้ามายากกว่าที่คุณเอารถมาขายเราแน่นอนไม่ต้องห่วง
ใช่ คันนี้พร้อมจริงๆค่ะสำหรับ Suzuki Ciaz ค่ะคันนี้ปี 2017 ค่ะเกียร์แมนนวลเนาะ
ต้องบอกอย่างนี้พี่ฟ้าว่าคันนี้
จ้ะ
Suzuki Ciaz เนี่ยเครื่อง 1,200 ความดีของเขาคือ
ค่ะ
1 ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดมาก
มันเป็นรถอีโคคาร์อยู่แล้ว
ใช่แล้ว
คำว่ารถอีโคคาร์1นะคะคือรถประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะจ๊ะลูกค้าเครื่องเล็กแต่ข้างในไม่เล็ก
ค่ะ เล็กไม่เล็กนะครับเล็กพริกขี้หนู
อยากเข้ากล้อง เมื่อกี้อยากเข้ากล้อง
ค่ะ <laughs>
<laughs> นะคะอ่ะเครื่องเล็กนะคะประหยัดน้ำมันเนาะแล้วก็แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไปไหนมาไหนได้หมดนะมาเรามาดูรายละเอียดก่อน
ใช่แล้ว เราไปดูด้านหน้ากันนะคะใช่
นี่
Suzuki Ciaz นะคะโลโก้ของเขาก็จะบ่งบอกอยู่แล้วเนาะ
ใช่พี่ฟ้า
กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นโครเมียมอะค่ะ
ใช่โครเมียมทั้งอันเลย
โครเมียมตัดใช่ สิ่งที่ขาดไปก็อาจจะเป็นไฟตัดหมอกแต่ว่าอันนี้ค่ะลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มได้นะนุ้ยเนาะเรามาดูต่อที่ล้อแม็ก
ติดได้ ค่ะ
ที่โดดเด่นคือน้องนุ้ย
ถูกต้องอยากให้ดู
แต่งซิ่งมาละใช่
ใช่
ค่ะแล้วเรามาดูต่อนะคะไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้เนาะ ค่ะกระจกมองข้างก็จะขึ้นมาเป็นกระจกมองข้างก็จะสีเดียวกับตัวรถ
ใช่แอร์เย็นไอขึ้นเลยอะนะ
แอร์เย็นไอขึ้นเลยอุ้ยดูดิน้องนุ้ย
ตัวนี้ขออนุญาตเปิดแอร์ให้เพราะว่าวันนี้เราไลฟ์กันกลางแดดนิดนึงเนาะ
ค่ะ ใช่
สำหรับตัวนี้ก็มีในส่วนของคิ้วกันศาสตร์คิ้วกันศาสตร์เป็นของ
คิ้วกันศาสตร์ใช่
Ciaz เลยนะยี่ห้อ Suzuki Ciaz เลยแหละ
ค่ะ
นี่มือจับสีเดียวกับตัวรถเลยแล้วตัวนี้สีเดิมพี่ฟ้า
ใช่ค่ะน้องนุ้ย ถูกต้อง
ยังไม่ได้มีการเก็บงานเก็บสีใดๆทั้งสิ้น
น้องนุ้ยจริงๆแล้วคันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นขาวมุกนะคะ
ใช่มันเป็นสีขาวมุก
ใช่พอเวลาออกแดด
เพราะว่าถ้าเวลาโดนแดดมันจะมีมุกเมทัลลิกนิดนึง
ใช่ วิบวิบวับวิบวับนิดนึง
มันเป็นขาวมุกเมทัลลิกอะแบบว่านิดนึงนะคะแต่ในกล้องเราไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นมุกหรือเปล่าเนาะ
ใช่ค่ะน้องนุ้ย ถูกต้อง
ไฟท้ายจ้ะพี่ฟ้าเดี๋ยวหนูเปิดให้
เดี๋ยวดูไฟท้ายไฟท้ายก็จะออกโฉบเฉี่ยวนิดนึงเนาะก็จะออกยาวๆอะค่ะสำหรับคันนี้นะแนะนำไปเลยสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถประหยัดน้ำมันน่ะเพราะว่ามันเหมาะมากจริงๆแล้วก็ด้านหลังเนี่ยค่ะ ห้องเก็บสัมภาระมันกว้าง มันกว้าง
ใช่
เก็บของได้เยอะ ต้องบอกว่ามันกว้างกว่า Vios เนอะน้องนุ้ยเนาะ กว้างกว่าเลยอะค่ะคันนี้ อันนี้ Suzuki เขาจะไม่มียางอะไหล่
แน่ ถูกต้อง
ถ้าเป็นพวกรถอีโคคาร์เดี๋ยวนี้รุ่นนี้มันจะไม่มียางอะไหล่ละ
ค่ะ
สำหรับห้องโดยสารกว้างเลยเดี๋ยวเราลองไปดู
ห้องโดยสารกว้างมากๆเนาะ
ใช่น้องนุ้ยห้อง
ตัวนี้โลโก้เดิมนะคะ ยังติดเหมือนเดิมนะ Suzuki Ciaz เหมือนเดิม
ไอเย็นจนหนาวค่ะคันนี้
แอร์เย็นจนหนาวนะ
ใช่แล้ว
มากล้อง pan ไปเรื่อยๆเลยนะคะประตู
ใหม่จริงอะไรจริง confirm
นี่ ถูกต้องเลยดูคอนโซลก่อนเลยอย่างแรก
ค่ะ คอนโซลด้านหน้า
อยากให้ดูคอนโซลตัวนี้นะคะปี
ใช่
2017 มีแอร์แบ็กคู่
ถูกต้อง
เนาะแอร์แบ็กทั้งคนนั่งแล้วก็แอร์แบ็กทั้งตัวคนขับ
ใช่ค่ะ
นะคะมันสวยตรงนี้ค่ะพี่ฟ้ามันแต่งในส่วนของตัว เนี่ยสีเทาเมทัลลิก
ใช่ค่ะ
เนาะตัดกับสีดำนะคะมันจะทำให้ดูสวยมากขึ้น
ดูตัดค่ะ มันดูตัด
ใช
มันจะดูเด่นขึ้น
่นะคะเห็นไหมแอร์ช่องแอร์อันนี้วิทยุจะเป็นวิทยุเดิมของโรงงานเขาเลยไม่ได้มีการ
ใช่แล้ว เดิมๆทุกอย่างไม่มีเกณฑ์แกะเนาะ
เดิมๆไม่ได้มีการเปลี่ยน นะคะแล้วปุ่มใช้งาน control ทุกอย่างฟังก์ชันใช้งานได้ตามปกติ
ใช่ ถูกต้องน้องนุ้ย
นะเน่มา
ช่องด้านหน้าเก็บของได้ค่ะ
ดูนะ
นี่น้องนุ้ยเปิดให้ดู
เน่
วางแก้วน้ำได้เนาะ มีที่เสียบ
วางแก้วน้ำได้นี่
มีที่ชาร์จแบต
มองเห็นไหม นี่ที่ชาร์จแบต
มีที่จุด ใช่
นะที่ชาร์จแบตจะไม่เรียกที่จุดบุหรี่แล้วป่ะพี่ฟ้า
ที่จุดบุหรี่
เขาไม่ให้มีที่จุดบุหรี่ในรถแล้ว
ใช่
นะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าจะจุดบุหรี่ก็พกไฟแช็กเนาะ
ถูกต้อง
เพราะว่าเขาไม่ให้ใช้แล้วที่ชาร์จแบตนะแต่ก็จะบอกว่าคันนี้นะไมล์แค่
ค่ะ
40,000 อ่ะไมล์
ใช่
40,000 ไมล์ 40,000 เท่านั้นนะคะลูกค้าให้ดูเลย
ถูกต้องค่ะ ดูไมล์กันนิดนึง
เห็นไหมเอ่ย
ไมล์น้อยนะคะ คันนี้ไมล์แค่ประมาณ 40,000 เท่านั้นเองสำหรับลูกค้าที่มองหาเนอะรถประหยัดน้ำมัน ต้องบอกว่าคันนี้เหมาะมาก
เป็นเกียร์กระปุก
เกียร์กระปุกค่ะรุ่นนี้
นะเกียร์กระปุกให้ดูนะคะขนาดเกียร์เขายังดูไฮโซเลยนะ
ใช่
ดูแบบตัวเลขแบบว่าดูคมชัดอะพี่ฟ้าสวย
ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้าค่ะเบาะผ้าจากโรงงานเลยเนาะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ จะเป็นลายๆตารางตารางนิดนึง แต่ว่าตัวผ้ารุ่นนี้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่ามันจะเก็บฝุ่นไหม เพราะว่าตัวนี้มันจะไม่เก็บฝุ่นค่ะ ค่ะข้างในกว้างมากเลยลองดูนะคะ กว้างจริง ๆ ขายไปไม่รู้กี่คัน ขายเดือนนึงไม่รู้กี่คันเนาะนุ้ยเนาะ อันนี้มีช่องวางแก้วด้วย แล้วก็ภายในห้องโดยสารต้องบอกกว้างแล้วนั่งสบายค่ะ ลูกค้าเครดิตดีต้องบอกเลยว่าสามารถจัดได้เต็มเนาะฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ฝากเบอร์ไว้หน่อยนะคะสำหรับเบอร์ 083 ค่ะ 222 2203 ค่ะ ติดต่อหาฟ้าหรือน้องนุ้ยก็ได้นะคะ ยินดีเดี๋ยวจะได้คุยกันแล้วก็ให้คำปรึกษาได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูรอบนอกแล้วเดี๋ยวสรุปกันอีกรอบนะคะน้องนุ้ย
ได้เลยมาพี่ฟ้าไม่ใจจริงไม่อยากลงเลยนะจากรถอะ
โอเคค่ะ ใช่
บอกเลยเนาะใครที่กำลังติดตามนะคะแฟนเพจของกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้นุ้ยกับพี่ฟ้า
น้องนุ้ย ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะเครดิตดีฟรีดาวทั้งหมดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ วันนี้ฟ้าฝากนะคะ Toyota Vios นะคะ ปีเครื่องยนต์ 1.5 ค่ะ ปี 2012 มากับราคา 879,000 บาทค่ะ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็น
ตัวนี้จ้ะ
Suzuki Ciaz นะคะ ปี 2017 เครื่องยนต์ 1.2
บอกเลยนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องทำไฮไลท์ใหญ่ ๆ เลยเนาะ
ใช่
2คันนี้ผ่อน 5,000 กว่าบาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
เครดิตดีฟรีดาวน์
ฟรีดาว
นะ โปรโมชั่นดีๆของเราเยอะมากมาย
ใช่แล้ว
ยังไงโทรเข้ามาสอบถาม
ใช่
เพราะว่ากฤษฎากู๊ดคาร์ของเรามีรถให้คุณมากกว่า 500-600 คันเลย
ใช่ค่ะ
เนาะสำหรับวันนี้นะคะกลางแดดมาอีกแล้วนะจ๊ะ ขออนุญาตกับโปรโมชั่นแดดร้อนๆกับราคาร้อนๆเนาะสำหรับพี่ฟ้ากับนุ้ยนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใครที่สนใจก็โทรหรือว่า inbox เข้ามาได้
ได้เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ